เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมหลายองค์กรทุ่มเงินไปกับ เอ ไอ ตั้งมากมาย แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมา อืม มันดูไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้กันครับ พร้อมกับส่องอนาคตไปกับคำทำนายของ พี ดับเบิลยู ซี ว่าในปี สองพันยี่สิบหก โลกของ เอ ไอ จะเป็นอย่างไร นี่แหละครับคำถามที่จี้ใจดำผู้นำธุรกิจหลาย ๆ คนอยู่ตอนนี้เลย คือทำไมมีบริษัทน้อยมากที่สามารถใช้ เอ ไอ พลิกโฉมธุรกิจได้แบบจริง ๆ จัง ๆ ทั้ง ๆ ที่ก็ลงทุนไปไม่น้อย แต่ผลลัพธ์มันกลับไม่เป็นอย่างที่ฝันไว้ คือต้องบอกว่าความสำเร็จของ เอ ไอ เนี่ยมันอยู่ที่การเปลี่ยนวิธีคิดเลยนะครับ จากแนวทางเดิมที่แบบต่างคนต่างทำลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ ซึ่งผลที่ได้มันก็จะเป็นแค่ชิ้นเล็กชิ้นน้อย มาสู่แนวทางใหม่ ที่มีกลยุทธ์ชัดเจน มีเป้าหมายที่โฟกัส และมุ่งไปที่การเปลี่ยนแปลงแบบยกเครื่องเท่านั้น โอเคครับ ประเด็นแรกที่เราต้องคุยกันเลยก็คือเรื่องคุณค่าของ เอ ไอ คือหลายบริษัทเนี่ยนำ เอ ไอ มาใช้กันเยอะมากนะครับ แต่ผลตอบแทนที่ได้กลับมามันน้อยไปหน่อย ชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ ที่ได้มาตอนแรก อาจจะกำลังบังตาเราจากปัญหาที่ใหญ่กว่า และมันก็ขัดขวางการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงอยู่ครับ คือถามว่าเห็นผลตอบแทนไหม ก็เห็นนะครับ อาจจะช่วยให้ทำงานมีประสิทธิภาพขึ้นนิดหน่อย เพิ่มกำลังการผลิตได้บ้าง แต่ผลลัพธ์พวกนี้มันเล็กเกินไป แล้วก็กระจัดกระจายครับ มันยังไม่สามารถรวมกันจนเกิดเป็นการพลิกโฉม หรือ transformation อย่างที่เราคาดหวังกันได้ แล้วบริษัทที่เขาทำสำเร็จล่ะ เขาทำกันยังไง คำตอบมันอยู่ในคำว่ากลยุทธ์นี่แหละครับ พวกเขาไม่ได้แค่ทดลองเล่น ๆ แต่กำลังเดินทัพอย่างมีวินัย เพื่อไปคว้าชัยชนะจาก เอ ไอ มาให้ได้ แผนการรบของพวกเขามีแค่ สาม ข้อง่าย ๆ แต่ทำยากมากนะ หนึ่ง คือ ผู้นำต้องเป็นคนเลือกจุดยุทธศาสตร์เองเลยครับ เล็งไปแค่ไม่กี่จุดที่รู้ว่า เอ ไอ จะสร้างผลกระทบได้มหาศาลจริง ๆ สอง คือต้องเจาะให้ลึกและแคบ ตั้งเป้าหมายว่าจะพลิกโฉมกระบวนการนั้นทั้งยวง ไม่ใช่แค่ปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆ และ สาม สำคัญมาก คือส่งทีมที่เก่งที่สุดลงไปลุย โดยให้คนฝั่งธุรกิจเป็นคนนำทัพ ไม่ใช่ฝั่งเทคโนโลยี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทับ ตัวเลข แปดสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ คือหัวใจของเรื่องนี้เลยครับ มันคือกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ที่บอกเราว่าตัวเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ย มันสร้างคุณค่าได้แค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ส่วนอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ มันมาจากการออกแบบกระบวนการทำงานใหม่ทั้งหมดเลย เพื่อให้คนกับ เอ ไอ ทำงานร่วมกันได้แบบลงตัวที่สุด นี่แหละครับ คือจุดที่บริษัทส่วนใหญ่พลาดไป พอเราต้องออกแบบการทำงานใหม่ทั้งหมด แน่นอนว่าโครงสร้างของพนักงานก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วย และนี่คือจุดกำเนิดของบุคลากรสายพันธุ์ใหม่ ที่เรียกว่า generalist หรือถ้าจะเรียกง่ายๆ ก็คือมนุษย์เป็ด ที่รู้รอบด้านนั่นเองครับ โครงสร้างทีมจะเปลี่ยนไปเป็น สอง รูปแบบที่ต่างกันสุดขั้วเลยนะครับสำหรับงานที่ใช้ความรู้เนี่ย มันจะกลายเป็นรูปนาฬิกาทราย คือส่วนตรงกลางจะแฟบลง คนระดับกลางจะน้อยลง แต่จะต้องการคนระดับ junior กับระดับ senior มากขึ้น ในขณะที่งานหน้าด่านจะกลายเป็นรูปเพชรครับ คือคนระดับเริ่มต้นจะน้อยลงมาก แต่จะต้องการคนระดับกลางที่คอยบริหารจัดการ A I agent เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย การเปลี่ยนแปลงนี้กระทบองค์กรเต็ม ๆ เลยนะครับ ความต้องการ generalist ที่จะมาคอยคุม A I agent จะพุ่งสูงขึ้นมาก ทักษะใหม่ ๆ ที่ทุกคนต้องมีก็คือการจัดการ agent และการเชื่อมโยงงานให้เข้ากับเป้าหมายของธุรกิจ แน่นอนว่าวิธีให้โบนัส หรือแรงจูงใจก็ต้องเปลี่ยนไปผูกกับผลลัพธ์ทางธุรกิจโดยตรงด้วย มีกลยุทธ์แล้ว มีคนแล้ว ส่วนที่ สาม ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ระบบครับ ถึงเวลาที่เราต้องเลิกพูดถึงแค่หลักการสวยหรู แล้วมาสร้างระบบที่มันควบคุม A I และสร้างความไว้วางใจได้จริง ๆ กันดีกว่า ข้อมูลก็ชี้ชัดเลยนะครับว่าผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเขาเห็นคุณค่าของ responsible A I หรือ A I ที่มีความรับผิดชอบกันอยู่แล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์เชื่อว่ามันช่วยเพิ่มทั้ง R O I และประสิทธิภาพ ส่วนอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็บอกว่ามันช่วยให้ประสบการณ์ของลูกค้าดีขึ้น แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ แม้จะรู้ว่ามันดี แต่ผู้บริหารเกือบครึ่งหนึ่งก็ยอมรับตรงๆว่า การเปลี่ยนหลักการสวยๆ พวกนี้ ให้มันเอาไปใช้งานได้จริงในองค์กรเนี่ย มันยากมาก นี่คือช่องว่างขนาดใหญ่เลยนะครับ ระหว่างการรู้กับการลงมือทำ แล้วจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไง คำตอบทางเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากก็คือ สิ่งที่เรียกว่า A I Orchestration Layer ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่ามันคือศูนย์บัญชาการกลางของ A I ทั้งองค์กรเลย ที่จะคอยจัดการนวัตกรรม ควบคุมความเสี่ยง และทำให้ทุกโปรเจกต์สอดคล้องกับกลยุทธ์หลักของบริษัท มาถึงคำทำนายสุดท้ายที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยครับ นั่นก็คือผลกระทบของ A I ที่มีต่อเรื่องความยั่งยืน เราจะมาดูกันว่าแรงผลักดันที่อยากได้ผลตอบแทนทางธุรกิจเนี่ย จะเปลี่ยน A I ให้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญเพื่อโลกเราได้ยังไง เรื่องนี้มันเหมือนเหรียญสองด้านเลยครับ ด้านหนึ่งคือความท้าทาย เพราะ A I นี้ใช้พลังงานมหาศาลจริง ๆ แต่อีกด้านหนึ่งมันก็คือโอกาสครับ เพราะ A I ช่วยสร้างประสิทธิภาพใหม่ ๆ ที่คาดไม่ถึง และยังช่วยเพิ่มทั้งยอดขายและกำไรให้ธุรกิจได้อีกด้วย A I สามารถช่วยสร้างคุณค่าด้านความยั่งยืนที่วัดผลได้จริงหลายทางเลยครับ อย่างเช่น ช่วยหาว่าลูกค้ากลุ่มไหนที่ยอมจ่ายแพงขึ้นเพื่อสินค้าสีเขียว ช่วยลดค่าขนส่งและค่าไฟ หรือแม้กระทั่งช่วยติดตามที่มาของสินค้าได้ตลอดทั้ง supply chain ซึ่งทั้งหมดนี้ก็กลับมาช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับแบรนด์ได้ด้วย ดังนั้น บทสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ ความสำเร็จในปี สองพันยี่สิบหก มันไม่ได้มาจากปัจจัยเดียวครับ แต่มันมาจากการบูรณาการทุกอย่างเข้าด้วยกัน ทั้งกลยุทธ์ที่เฉียบคม ทีมงานที่พร้อมปรับตัว และระบบที่แข็งแกร่ง ทั้ง สาม อย่างนี้ต้องเดินไปพร้อมกัน ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลย คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดกันก็คือ ภายในปี สองพันยี่สิบหก องค์กรของเราจะกำลังเดินทัพอย่างมีเป้าหมาย หรือจะยังคงแค่เดินเตร่ไปอย่างไร้ทิศทาง ซึ่งคำตอบของคำถามนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ และลงมือทำตั้งแต่วันนี้ล่ะครับ